สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการกสรนิวส์ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่งานประกาศรางวัลองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนประจำปี 2563 ซึ่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้รับคัดเลือกให้เป็นองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนประจำปี 2563 ระดับดีเด่นไปรับชมกันเลยค่ะ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพได้จัดทำโครงการองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนประจำปี 2563 ขึ้นเพื่อกระตุ้นให้องค์กรภาคส่วนต่างๆตระหนักถึงความสำคัญในการเคารพหลักการสิทธิมนุษยชนโดยได้ดำเนินการคัดเลือกองค์กรภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ธุรกิจ และองค์กรไม่แสวงหากำไร เพื่อเป็นองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนที่สามารถถ่ายทอดการเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านสิทธิมนุษยชนและขยายผลต่อยอดไปยังองค์กรอื่นๆ ในการเสริมสร้างสังคมแห่งการเคารพสิทธิมนุษยชนอย่างยั่งยืนโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้รับการคัดเลือกเป็นองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนประจำปี 2563 ระดับดีเด่น และเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2563 ที่ผ่านมา นายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้ารับรางวัลจากนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และร่วมอภิปรายในหัวข้อ การนำเสนอองค์กรต้นแบบที่ดี Best Practice ด้านสิทธิมนุษยชน ณ โรงแรมมิราเคิล แกรนด์คอนเวนชั่น เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร
ผมคิดว่ากรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่เราได้รับองค์กรต้นแบบในส่วนของภาครัฐ ในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเนี่ยก็เนื่องจากเรามี Key Success อยู่ 4 ประการ ประการแรกก็คือในส่วนของภารกิจของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยเป็นภารกิจที่มีความสอดคล้องกับหลักการ เรื่องของสิทธิมนุษยชน ไม่ว่าจะเป็นด้านการคุ้มครองแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นแรงงานในระบบหรือนอกระบบ แรงงานต่างด้าว แรงงานกลุ่มเปราะบาง ภารกิจด้านการแรงงานสัมพันธ์ ด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ด้านมาตรฐานแรงงาน ประการที่ 2 ก็คือค่านิยมที่คนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานยึดถือในการปฏิบัติงาน ที่เราเรียกว่าค่านิยม FAIR FAIR ซึ่งในส่วนของค่านิยมนี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่เราให้ความเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ การที่เรา ปฏิบัติอย่างเท่าเทียม การที่เรามุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน การที่เรา มีการทำงานที่มีความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใสตรวจสอบได้ ในทุกเรื่องนะครับ ในประเด็นที่ 3 ก็คือเรื่องของเรามีการบูรณาการร่วมกับเครือข่ายในการทำงานเราให้เครือข่ายในการทำงานมาร่วมกันคิดมาร่วมกันสร้างนโยบายให้การคุ้มครองขยายการคุ้มครองสิทธิของทางด้านแรงงานมากยิ่งขึ้นเป็นคณะกรรมการไตรภาคีมาร่วมกันในการที่จะกำหนดนโยบายในการดำเนินการของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและสุดท้ายนะครับเราคิดว่าการที่เราได้ดำเนินการต่างๆเนี่ยเราให้การยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับสถานประกอบกิจการที่มีการดำเนินการทางด้านการคุ้มครองสิทธิ ทางด้านแรงงาน เรามีการให้รางวัลกับสถานประกอบกิจการที่ เราเรียกว่าเป็นรางวัลประจำปี เราเรียกว่าเป็นรางวัล Thailand Management Excellence Award นะใน ทุกสถานประกอบการที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาของคณะกรรมการที่มาจากไตรภาคีมาจาก3ฝ่ายที่ร่วมกันในการตัดสินให้รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับสถานประกอบกิจการ ที่ให้การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของผู้ใช้แรงงาน ตามเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนดสิ่งต่างๆเหล่านี้ใน4ประการที่ผมได้กล่าวนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ว่ากรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้รับ รางวัลองค์กรต้นแบบภาครัฐทางด้านการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เป็นสิ่งการันตีและก็เป็น รางวัลที่เชิงประจักษ์หนึ่งที่ทำให้เราดำเนินการ ในเชิงประจักษ์ก็คือว่าเราได้รับรางวัล องค์กรภาครัฐเราเรียกว่าเป็นรางวัลองค์กรเลิศรัฐ ของส่วนราชการเราได้รางวัลภาครัฐใน2หมวดก็คือหมวด ว่าด้วยการนำองค์กร แล้วก็ความรับผิดชอบทางสังคมแล้วก็หมวดที่3ในเรื่องของเราเน้นผู้รับบริการให้ความสำคัญผู้รับบริการเป็นสำคัญซึ่งเราได้รับรางวัล ในปีนี้นะครับเมื่อ2อาทิตย์ที่ผ่านมานั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นว่า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่เราได้มีมอตโต้นะครับของกรมสวัสดิการว่ากสรคุ้มครองสิทธิ์และพัฒนาคุณภาพชีวิตเราคิดว่าเราได้ดำเนินการมาอย่างครบถ้วนนะครับแล้วก็สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารด้านแรงงานได้ที่ช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะกสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน